เหตุที่ทำให้ผู้ดูแลส่วนใหญ่มักจะป่วยตาม เพราะเราไม่ยอมรับความจริงไม่ได้ดั่งใจเรา เราไม่อยากให้ความเจ็บป่วยนั้นเกิดขึ้น แต่สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้ว เมื่อคุณยอมรับความจริงค่ะ คุณจะสามารถรู้ได้ว่าเหตุแห่งการเกิดความเจ็บป่วยนั้นเกิดขึ้นเพราะอะไร ส่วนใหญ่แล้วความเจ็บป่วยก็เกิดจากการใช้ชีวิตที่ไม่ถูกต้อง ไม่ว่าเรื่องของการกิน เรื่องของสภาวะอารมณ์ในการใช้ชีวิตที่ผ่านมาค่ะ เมื่อคุณรู้เหตุอันแท้จริงจากการยอมรับความจริงแล้ว คุณจะรู้ว่าคุณควรจะแก้ไขสาเหตุนี้อย่างไร เช่น ถ้าผู้สูงอายุป่วยเป็นเพราะว่าสภาวะการกินที่ไม่ถูกต้อง จึงทำให้เกิดโรค คุณก็จะได้รู้ว่าคุณจะต้องจัดสรรการกินคัดเลือกสารอาหารดีๆให้กับท่าน เพื่อทำให้ท่านมีร่างกายที่แข็งแรงเพิ่มขึ้น หรือในกรณีที่ผู้สูงอายุท่านเจ็บป่วยเพราะท่านเกิดสภาวะความเครียด มีความทุกข์ขาดความรัก คุณก็จะได้รู้ว่าคุณจะเยียวยาท่านด้วยการที่คุณให้ความรักแก่ท่าน จะทำให้การแก้ไขเยียวยาความเจ็บป่วยของคนที่เราดูแลนั้นพลิกฟื้นขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะจริงๆแล้วความแก่ชราหรือความเจ็บป่วยเป็นธรรมชาติ ซึ่งเกิดจากการใช้ชีวิตของบุคคลคนนั้น เมื่อเราเข้าใจความจริงในสิ่งที่เกิดขึ้นและนำมาเป็นประโยชน์ ย่อมทำให้ตัวเราเองได้รับประโยชน์จากสิ่งนั้น และก็ดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้นค่ะ เช่นเดียวกับดอกไม้ มีบานสวยสะพรั่ง แล้วก็มีการร่วงโรย แต่เมื่อเรายอมรับความจริง เราจะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดคือธรรมชาติ เราจะมีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันด้วยการเข้าใจและยอมรับความจริงและหาประโยชน์จากสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะทุกสิ่งรอบตัวเราค่ะ ล้วนเป็นครูให้กับเราทั้งสิ้น หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ และสามารถดูแลผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยได้อย่างมีความสุขมากขึ้นในทุกๆวันนะคะ